สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมปล่อยบอท ปล่อยฟาร์ม แล้วเล่นหลายเกม และไม่มีเวลาที่จะดูแลมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ผมขอแนะนำแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องหนึ่ง ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ ไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้ แต่เพื่อนๆยังสามารถปล่อยฟาร์มไว้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น Night Crows Ragnarok Online รวมถึงเกมอื่นๆ และเกมที่จะมาในอนาคตอีกมากมาย ตัวแพ็กเกจที่ผมใช้และอยากจะแนะนำคือตัว เอ็ม วี ไอ พี ครับ ซึ่งราคามันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ สาม เท่าเลยครับ สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับ ผมจะมาสรุปทรัพยากรทั้งหมดที่ผมได้รับจากการจบ Sekhemas หนึ่งร้อย รอบนะครับ ว่าเราได้รับมาทั้งหมดกี่ ดี วาย แล้วได้จากอะไรบ้างนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นการ test ทดสอบลง หนึ่งร้อย รอบ ของคลิปที่เคยลงไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นจอไว้ให้นะครับว่าเป็นคลิปไหน ก็เป็นคลิปตัวนี้นะครับ คลิปนั้นนะครับจะเป็นบิลที่ใช้ลงแล้วก็วิธีการที่ใช้ลง รวมถึงทรัพยากรที่เราจะได้รับจากช่องทางไหนบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูสรุปกันนะครับ สิ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ ราคาถูกปลอดภัยเติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ TarHunter ขอแนะนำร้าน ACK Game Top Up Center ครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Night Crow Genshin Impact อาร์ โอ วี พับ จี อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมใหม่ๆ หรือว่าเกมอื่นๆ ที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นมีเกือบทุกเกมเลยนะครับ สามารถทักไปที่ทางเพจ ACK Game Top Up Center ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง TarHunter กันด้วยนะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าจำนวนรอบ หนึ่งร้อย รอบเนี่ย ผมใช้เวลาเล่นถึง สี่ วันนะครับ วันละประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
Emotional damage.
เดี๋ยวผมจะมีภาพเป็นตาราง Excel ประกอบการลง หนึ่งร้อย รอบนะครับ ว่ามันมีอะไรที่เราได้มาบ้างเนาะ แล้วถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเห็นผมไปลงคอนเทนต์อื่นๆนะครับ หรือไปทดสอบที่อื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป ก็ไฮไลท์สีฟ้านะครับ จะเป็นจำนวนลูกค้าที่เราหามาได้จาก ที เอฟ ที นะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ จะเป็นจำนวนแจกันที่เรา drop นะครับ ต่อรอบ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่นึกไม่ออกว่าแจกันคืออะไรนะครับ แจกันมันคืออันที่อยู่ในภาพนี้นะครับ มันเป็น relic ที่ drop ใน Sekhemas เท่านั้นนะครับ ซึ่งมูลค่าของมันน่ะ อันละประมาณ สาม ดี วาย ราคาทั่วๆไปนะ ก็แจกันทั้งหมดที่ได้มานะครับ สามสิบเอ็ด อัน เฉลี่ย ศูนย์จุดสามหนึ่ง อันต่อรอบ มูลค่า สามสิบเอ็ด อันประมาณ เก้าสิบสาม ดี วาย ครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นจำนวนลูกค้าทั้งหมดที่หาได้นะครับ ก็ลูกค้าทั้งหมดเท่าที่หาได้นะครับ แปดสิบแปด คน เฉลี่ย ศูนย์จุดแปดแปด คนต่อรอบ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันปลายลีกมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ลูกค้าเราจะมาจ้างหา Ascendancy Point เนี่ย ค่อนข้างที่จะยากพอตัวนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงแรกๆ หรือช่วงกลางๆลีกนะครับ รับรองว่าล้นแทบทุกรอบนะครับ ได้มาประมาณ แปดสิบแปด ดี วาย ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หนึ่งร้อย รอบเมื่อเรามาที่นี่นะครับ ผมได้อะไรมาบ้าง ก็ได้มาทั้งหมดนะครับ ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ดี วาย
Forty thousand naira. I'm rich.
ก็อันแรกนะครับจะเป็นรายได้จากลูกค้าที่พูดไปก่อนหน้านี้เนาะนะครับ แปดสิบแปด ดี วาย แล้วก็เป็นรายได้จากที่ drop แจกันนะครับ เก้าสิบสาม ดี วาย แล้วก็มีรายได้ที่ใช้แจกันลงนะครับ แล้วเราขาย Jewel Time Lost Darkness นะครับ สองร้อย ดี วาย คืออันนี้เราจะได้กำไรทุกรอบที่ลงอยู่แล้ว รอบละสอง ดี วาย นะครับ แล้วก็รายได้จากขายของจิปาถะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก relic ต่างๆนะครับ หรือว่า Jewel ต่างๆนะครับ รวมถึงไอ้นี่ด้วยนะครับ Grand Spectrum Jewel นะครับ และนี่คือเมื่อฉันมาลง Sekhemas หนึ่งร้อย รอบนะครับ เพื่อนๆ ก็ได้ทรัพยากรมาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ปกติเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีไม่ได้อ่านบ้างนะครับ บางทีอ่านไปแล้วลืมตอบหรือว่ามันไม่แจ้งเตือนนะครับ อันนี้ต้องขออภัยล่วงหน้าจริงๆนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะสอบถามผมนะครับ หรือว่ามาคุยกับผมนะครับ สามารถมาคุยได้ในไลน์นะครับ ได้ทุกวันเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะไลฟ์เกมนี้เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อาจจะวันเว้นวันบ้างนะครับ หรือว่ามีหยุดบ้างแต่หลักๆแล้วนะครับ มาตลอด ส่วนช่วงเวลาที่ไลฟ์สดนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ คลิปนี้ก็น่าจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเราไปเจอกันในไลฟ์นะครับ